เที่ยวเขาใหญ่หัวใจเดียว
ส่งจูบส่งจูบ
แดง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 
ต้องร่วมมือร่วมใจกันจริงๆ ประทับใจมาก มีความสุขมาก
เอามาดิเอามา
ใจชุดนี้
โยโยโย
เป็นเงินหลายบาท ด้วย หาจังหวะให้ความร่วมมือ
เอาหัวหน้าชวนก่อน หัวหน้าชวนก่อนจับ
ระนอง ระฟังเขาเองกันก่อน กันก่อนโอปาสักพันนั้นแตกตื่นแตกตื่นแตกตื่นเด้
น้องเป็นนางร้อง เมืองชื่ออำเภอ ดื่มให้มีความสุขทานให้อร่อยนะคะ เหมือนชื่ออำเภอ
เพื่อเรื่อยๆไม่เน้น
สาวคนใจ คืออายในใจดำ คือตัว ผู้บ่าวอุบล คนไกลอายใจดำ เขาคิดใจ จะไว้อาวรณ์ ใจยากที่อายอยู่ไกล ไปเที่ยวไหนไหนด้วยกันสองคน ใจ อยากเห็นหน้า
เราร่วมกันสร้างสรรค์บรรยากาศ
ว่ารักฉันรักฉันก่อน ใจกลัวกลัวจะต้องรักอาย
อ่านน้อง ของฉันที่น้ำตา หากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนาง ถ้าเป็นว่าคงนางอยากแค่ว่าทอทัน ใจเป็น เริ่มความฝันจะเป็น ยุ่งขึ้นที่นี่ จอมความไล่ขันเงินเจ้ารับได้ ไม่คนดอกเจ้าว่าพอ ก็พอยังขอที่จะคอย ใจกระพัน
วันนี้เป็นบรรยากาศที่ เห็นแล้วรู้สึกมีความสุขมากเลย แม้ว่าเราจะเป็นทริปเล็กๆไม่ใหญ่ เป็นทริปสั้นๆก็ตามแต่ว่าผมประเมินแล้วตอนนี้ณเวลานี้ ผมเห็นว่าพี่น้องมีความสุขมากเลย
ทริปวันนี้มา ทั้งสวยทั้งสดใสแล้วก็มีความสุข นะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรี ในโอกาสนี้อยากจะดื่ม อยากให้ทุกท่านลุกขึ้นจับแก้วจับขวดให้สุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มาวันนี้ได้มีความสุข ได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ดื่มเพื่อสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดื่มเพื่อสุขภาพปลอดภัยทุกคนขอให้ทุกท่านมีความสุขครับใช่โย่ ใช่โย่ ใช่โย่เพื่อการันตี
ถือว่าหวังแป้งนั้นอยู่ในยุคทอง
ขออนุญาตสวัสดีพี่ๆค่ะสวัสดีเอื้อยอ้ายค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงสนุกไหมคะพี่ๆก็ได้รับพี่ๆได้แหละนะคะทัวร์เราเป็นทัวร์เล็กๆนะคะแต่ว่าใจใหญ่ค่ะนะคะคือรับพี่ๆทุกทุนสร้าง ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วม งานมงคลสมรสครั้งนี้ของท่านทองค่ะ สองสาม จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค
ไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่ารักตัวเดียวถึงทำให้คนเดียวคน เป็นดารา บอกหนังสือ ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอเข้ามาใกล้ๆ ทำยังไงดีนะ จ้องตาและสว่างความใจ จะทำยังไง ให้เธอเข้าใจกันเลย มองตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน เรื่องของฉันนั้นไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากเพราะปากตะไคร้ จะบ้าหรือไรละคนผีทะเล ไปที่กาลาไปเช้ามุนเก ทิ้งหน้า หล่อจ้าหน้านำยังสดแม่งเขามีรีโมทจะกดเอามาคนเดียวเสียดายจริงๆไม่น่าพกมาด้วย พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแต่มาที่เนี่ยเขาพกเมียมาด้วย
แค่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนะ ของอายนะอยากแก้ขาว ใจกับอายน้องเป็นพันยาอย่าเสียเวลาจะมาหอดเมียเก่า ใจไม่ใช่เรื่องตาก็มีเมียแล้วก็แล้วก็ ก็คนอะไรน่าดูได้ควงเป็นคู่ไม่เคยมีงาน ตอนไม่มีเมียคุมไปสุมอยู่ไหนก็ไปไม่เจอ แสงคมกว่าใครผิวพรรณออกไทยถูกใจจะนักเออ จะได้ทำไมพี่เลยน่าจะเจอก่อนวันที่ลา
ลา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 
เจ้ามาเนี่ย ไหวใจที่ทุกอย่าง
จะอยู่ข้างในก็ได้ เอ้า แล้วขอเพลงหน่อย เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งเล่นอยู่ข้างหลัง คงยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังแล้วขอ ต้องโชว์นะเธอ มีนิทานนมนานใจ ผู้นาคาเจตัวใหญ่ก็ไม่มี ไม่กล้าชูก็นับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี เดินเท่าไรเท่าไร ก็ไม่ตรงสักทีอยู่ดี แม่ผู้คำสอนลูกกูเดินให้ดูตัวอย่างแม่นี้ ลูกกูก็คงอยู่ดี กี่ทีกี่ทีก็ขาเกเซมารู
อยู่บ้านหลังโตอันโออา เริ่มต้นนาบ้านเรือนเสือรังโน้นเธอร่ำเรียนภาคเรียนให้เป็นครู ช่างหดหูเศร้ามองเสียจริงเรา
ได้แฟนเป็นเด็กเรียนชั้นเดียว
จำได้บ่น้อ พี่บ่นั้น หมอลำมางาน
เธอเข้าแล้วนะในยอดยาวเ
แม่ เสียดายจัง เสียเปรียวจัง
รถกับเพื่อนรอนา คู่ตาเป็นคู่คู่ใจ
โอ้ยเราไม่มีคู่
แต่ถ้าได้น้องทางประคองก็ดีกว่านะ
หักบาบองอีสานใต้น้องนี้หักบาบองอีสานใต้ จนหมดใจ น้องหักนางจนหมดใจเห็นจังไดจังสิได้เป็นแฟน น้องเป็นผู้แพ้ แค้นสุดหักห้ามใจ คืนอยู่ดูหน้าพี่ไป น้องคงช้ำใจ ตายแน่พี่จ๋า เสียงนกหวนขบวนสุดท้ายบอกเตือนเมื่อครั้ง จากน้ำตาไหล มา ขอห่างตาแล้วดวงแก้วหลับไหลละ ชม แล้วยังบ่มอง กุหลาบเป็นสวยอย่างทองงามสาวสอง อย่างเป็นพี่ น้ำมองย้อยฝั่งไปเมืองเลย ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยแล้วหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับ 789 ครับ โชคดีนะครับพี่สวัสดิ์